เข้ามาเลย เยอะ มาสิ โอ้ อืม มา โอ้ย หมัดมึงหนักดีนี่หว่า
เออ ได้ตัดสินกันสักที พอแค่นี้เถอะวะ
<laughs> มันไม่มีทางจบหรอกเว้ย วันนี้กูแพ้ แต่พรุ่งนี้ มึงเจอกูแน่
พรุ่งนี้มึงก็ไม่ได้เจอกูแล้วแหละ เพราะกูจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ลาก่อนนะเว้ย ไอ้ไฮ
เฮ้ย มึงคิดว่ากูจะยอมจบแค่นี้เหรอฮะ
เฮ้ย
กัปตัน ไอ้กัปตัน
เออ เฮ้ย กูว่ามึงกลับบ้านไปดีกว่านะ
มันยังไม่จบเว้ย
งั้นมึงก็ทิ้งมีด แล้วมาเจอกับกู
<laughs> ทำไมกูต้องทำงั้นด้วยวะ
กูจะแก้แค้นให้ไอ้ชัย มึงเตรียมตัวตายซะ เรื่องไอ้ชัยกูไปเกี่ยวอะไรด้วยวะ
ก็เพราะว่ามึงเป็นกนกไง และอีกอย่าง มึงให้ไอ้พอดหนีไป ที่มึงมาวันเนี้ย ก็เหมือนมึงเป็นตัวแทนไอ้พอดแล้ว ตายซะ
เฮ้ย ไอ้ไฮ มึง
ขอฝากแผนนี้ให้พวกกนกด้วยละกัน กัปตันกนก นี่คุณจริงๆเหรอ
คุณคนอะไรกันครับ
มึงกับกูดีกว่า
เมื่อก่อนมึงกับกูก็สนิทกันอยู่แล้วนี่
มึงรอดมาได้ยังไง
ก็พอดีว่ามีคนมาช่วยไว้นั่นแหละ
ที่กนกไม่บุกมาหลังจากวันนั้น เป็นเพราะมึงใช่ไหม
กูก็แค่ไม่ได้บอกใคร ว่ากูโดนมึงฟัน
อ๋อ อย่างนั้นเอง กูก็รอว่าพวกมันจะมาเอาคืนตั้งนาน หลังจากวันนั้น กูก็ไม่ได้บู๊อีกเลย
อืม มึงหิวหรือเปล่าวะ
พอได้ข่าวกูก็รีบมายังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน กูเพิ่งออกเวรพอดี พาลูกมึงไปด้วย
กูขอโทษมึงจริงๆนะเว้ยกัปตัน ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ กูไม่อยากทำแบบนั้นเลย
เฮ้ย เลิกพูดถึงมันเถอะวะ มันก็แค่อดีตนะเพื่อน
ขอบใจมากด้วย ที่ไม่ว่ายังไง มึงก็เคียงข้างกูเสมอเลย
ก็เราเพื่อนกันนี่
โห พวกพ่อแม่งเจ๋งว่ะ ใส่กันยับขนาดนั้นยังเป็นเพื่อนกันได้อีก อ่าฟังไว้นะไอ้ตรงลูกพ่อ นี่คือมิตรแท้ แต่ศัตรูที่ถาวรน่ะ มันไม่มีหรอก
ความยิ่งใหญ่ที่ใครต่อใครทุกคนก็โดนมันครอบงำความเสียใจที่ใครต่อใครพอโดนก็ต้องเจ็บชอกช้ำไม่รู้ว่าเป็นอะไรของมัน ไม่รู้ทำไมไม่เข้าใจกัน yeah ไม่รู้ทำไมถึงคอยต้องทำตัวอ่อนปวกเปียกไปถึงเมื่อไหร เป็นแม่งกันหมดทั้งหญิงและชาย อีกเดี๋ยวพวกมึงก็ต้องมาตาย yeah. พรุ่งนี้มันไม่ได้มีความหมายแล้วมึงจะอยู่ไปเพื่ออะไร ตอนนี้เพื่อนมึงกำลังโดนยิง พรุ่งนี้ของมึงมันไม่มีจริง yeah. หมดแล้วไม่เหลือเลยทุกทุกสิ่งกำลังจะหายไปในพริบตา ทุกคนต้องเคยทำผิดทำพลาดไม่ว่าจะผ่านไปสักกี่ชาติต้องหกต้องล้มละเนระนาดเมื่อดวงของเองมันมาถึงคาดภาพวาดเด็กยังสวยงามเลยจะตายกันสักกี่รอบเกิดมาอีกรอบก็วนลูปตามเคยเป็นบุญหรือเปล่าเลยต้องทรมานไปอีกตั้งนานปีทั้งที่ยังเจ็บอยู่ต้องบอกทุกคนว่ายังสบายดีหลายอย่างที่ไม่มีทำให้ทางเดินไม่สวยเหมือนดอกไม้จงทำมันให้ดีเหมือนกับวันนี้มันเป็นวันสุดท้าย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรของมัน ไม่รู้ทำไมไม่เข้าใจกัน yeah. ไม่รู้ทำไมถึงคอยต้องทำตัวอ่อนปวกเปียกไปถึงเมื่อไหร เป็นแม่งกันหมดทั้งหญิงและชาย อีกเดี๋ยวพวกมึงก็ต้องมาตาย yeah. พรุ่งนี้มันไม่ได้มีความหมายแล้วมึงจะอยู่ไปเพื่ออะไร ตอนนี้เพื่อนมึงกำลังโดนยิง พรุ่งนี้ของมึงมันไม่มีจริง yeah. หมดแล้วไม่เหลือเลยทุกทุกสิ่งกำลังจะหายไปในพริบตา ทุกคนก็เลยต้องจากลา กลับบ้านเก่า ที่พวกมึงเคยได้จากมา อ